ผมนายศากย ศากยโรจน์ เลขที่เจ็ด มาจากวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช วันนี้จะมาพรีเซนต์เรื่อง การบวกลบคูณหาร ฐานสองแปดสิบสิบหก สามพจน์ครับ หลักการบวกลบคูณหารสามพจน์ ฐานสองใช้เลขศูนย์ถึงหนึ่งทดเมื่อผลรวมมากกว่าหรือเท่ากับสอง ยืมสองเมื่อตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ฐานแปดใช้เลขศูนย์ถึงเจ็ดทดเมื่อผลรวมมากกว่าหรือเท่ากับแปด ยืมแปดเมื่อหลักตั้งน้อยกว่าหลักล่าง ฐานสิบใช้เลขศูนย์ถึงเก้าคำนวณตามปกติ ฐานสิบหกใช้เลขศูนย์ถึงเก้าและ เอ ถึง เอฟ ใช้ตัวอักษรทดเมื่อเกินหรือยืมเมื่อขาด ตัวอย่างการบวกลบคูณหารสามพจน์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองบวกสามหกฐานแปดบวกสี่ห้าฐานสิบ วิธีคิด ให้นำมาแปลงเป็นเลขฐานสิบก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองเท่ากับสองเก้าฐานสิบ สามหกฐานแปดเท่ากับสามศูนย์ฐานสิบ สี่ห้าฐานสิบเท่ากับสี่ห้าฐานสิบ การคูณ สี่สิบห้าคูณสามสิบเท่ากับสองพันขอไปครับหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเท่ากับหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บวกยี่สิบเก้าจะได้หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็สรุปหนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งฐานสองบวกสามหกฐานแปดคูณสี่ห้าฐานสิบจะได้หนึ่งสามเจ็ดเก้าฐานสิบขอบคุณครับ